สวัสดีค่ะครูพี่อ๋อยอนุบาล2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูพี่อ้อมอนุบาล2เช่นกันค่ะ วันนี้พี่อ๋อยพกอะไรมาเยอะแยะเลยคะ
โอ้พี่อ้อมอยากรู้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเด็กๆอยากรู้หรือเปล่าคะว่าพี่อ๋อยพาอะไรมาให้เด็กๆค่ะนี่เลยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะแล้วในกระเป๋าเนี่ยก็มีชุดกิจกรรมเซตบล็อกมีแบบฝึกแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ
มีอะไรบ้างคะพี่อ๋อยอ้อมอยากรู้จังเลย
เดี๋ยวมาดูชุดแรกกันก่อนนะคะเซตแรกก็จะเป็นกิจกรรมร้อยรักนะคะซึ่งกิจกรรมร้อยรักนะคะเราก็จะมีอุปกรณ์ด้วยกันไม่เยอะเลยค่ะมีคลิปหนีบกระดาษแล้วก็มีบัตรตัวเลขค่ะซึ่งเด็กๆนะคะสามารถเรียงเลข1ถึงเลข10เป็นการทบทวนได้ด้วยแล้วก็ยังใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะติดให้เข้ากับจำนวนตัวเลขที่เด็กๆเห็นนะคะ เล่นได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ด้วยนะคะแถมยังช่วยในเรื่องของคณิตศาสตร์ได้ด้วยแล้วก็ฝึกสมาธินะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเล่นกับน้องๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ว้าวไม่ยากเลยน่าสนใจจังเลยค่ะพี่อ๋อย และต่อไปมันเป็นกิจกรรมอะไรต่อคะ
ชุดกิจกรรมชุดที่2นะคะก็จะเป็นชุดกิจกรรมของ ตุ๊กตาปอมๆนะคะซึ่งเราก็สามารถเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยนะคะทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้สึกว่ามันยากเกินไปเราก็ยังมีให้สแกน QR code นะคะเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยชมวิธีการทำก่อนนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กๆนะคะโดยใช้แกนกระดาษทิชชู่นะคะ2อันประกบกันแล้วก็ใช้ไหมพรมเนี่ยค่ะม้วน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 แล้วก็ตัดตกแต่งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะเด็กๆสามารถเอามาต่อกันแล้วก็ติดตุ๊กตานะคะเพื่อ ติดตานะคะให้มีความสวยงามนะคะแล้วก็สามารถใช้จินตนาการให้เด็กๆคิดได้ด้วยว่ามันคือตุ๊กตาตัวอะไรค่ะแถมยังได้ฝึกพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะแล้วก็ด้านศิลปะได้ด้วยค่ะพี่อ้อม
โอ้
อีกชุดนะคะก็จะเป็นชุดที่3นะคะรูปทรงแสนสนุกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหินที่หลากหลายนะคะ
ค่ะ
หลากหลายขนาดนะคะแล้วก็มีสีนะคะสีตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะเราใช้สีผสมอาหารนะคะสีผสมอาหารผสมกับกาวนะคะแล้วก็ใช้พู่กันเนี่ยค่ะป้ายไปที่ก้อนหินได้เลยค่ะอันนี้เล่นสนุกมากค่ะพี่อ้อมเราก็จะใช้ประดิษฐ์เป็นรูปร่างของสัตว์ก็ได้ดอกไม้ก็ได้นะคะแล้วแต่จินตนาการเลยค่ะอันนี้ได้ของพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยศิลปะก็ได้จินตนาการก็เกิดค่ะแถมยังได้ในเรื่องของประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะผู้ปกครองสามารถเล่นร่วมกับน้องได้ด้วยสนุกมากเลยค่ะชุดนี้นะคะ
โอ้
พี่อ้อมขายังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ค่ะ โอ้พี่อ้อมอยากจะได้แล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงนะคะเรามีมอบให้อีกค่ะอันนี้คือสำเนียงเสียงสัตว์นะคะเป็นหนังสือเล่มเล็กนะคะที่มีรูปภาพน่ารักน่ารักไว้ข้างในแล้วก็มี
มีอะไรอีกคะ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
บทคำบทคล้องจองให้เด็กๆฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของพัฒนา คิดและสติปัญญาเล่มนี้ไปฝึกทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นการทบทวนไปด้วย แล้วก็ยังมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าโรงเรียนและก็คุณครูเนี่ยตั้งใจทำเพื่อเด็กๆมากเลยนะคะ
พี่อ๋อยแล้วเนี่ยแล้วช่วงอยากได้แล้วต้องมาเอายังไงอะคะอันเนี้ยเซ็ตบล็อกเนี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะมารับโดยที่ไม่ต้องลงรถเลยค่ะเพราะเราเน้นเรื่องของความปลอดภัยนะคะในช่วงโควิดนี้นะคะเราก็จะเอาเซตทั้งเซตเนี้ยค่ะใส่ท้ายรถของคุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อยเลยค่ะแค่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจอดรถรอแป๊บเดียวค่ะ
โอ้ มีการรับแบบนี้แล้วเรารับวันไหนคะของอนุบาล 2เนี่ยค่ะแล้วประตูไหนเวลาไหนคะ
อ๋อค่ะพี่อ๋อยมีข้อมูลมาแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถมารับได้ที่ประตู4นะคะประตูทับทิมค่ะแล้วก็สามารถมารับได้ในช่วงเช้านะคะตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 11:30 นค่ะในวันอังคารนะคะที่15และก็วันพุธที่16ค่ะ
ก็อยากได้อะมันน่ารักอะอันนู้นสีสันโอ้ส้มอยากได้ส้มขอสักชุดได้ไหมคะพี่อ๋อย
โอ้พี่อ้อมค่ะพี่อ้อมทำเสร็จแล้วพี่อ้อมต้องโพสต์ลงในเพจ Facebook ของโรงเรียนด้วยนะคะเด็กๆก็เช่นกันค่ะทำแล้วนะคะก็อย่าลืมส่งภาพกิจกรรมเหล่านี้นะคะมาชมกันได้ทางเพจ
โอเคค่ะ
Facebook ของโรงเรียนนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ให้คอยสนับสนุนเด็กๆนะคะให้เด็กๆทำด้วยตัวเองให้มากที่สุดนะคะ
โอ้ช่วงตื่นเต้นอยากให้ถึงวันอังคารวันพุธแล้วค่ะอยากได้ถุงเซ็ตบล็อกนี้มากเลยค่ะ
พี่อ้อมต้องมารอที่ประตูทับทิมนะคะประตู 4 เลยนะคะแล้วเราก็จะได้ไปเรียนรู้พร้อมเด็กๆด้วยกันอย่าลืมส่งคลิปนะคะเน้นย้ำค่ะส่งคลิปมาชมกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
ถ้ายังไงเราลาคุณพ่อคุณแม่ลาเด็กๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
โอเคได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ